อ่ารู้สึกประทับใจนะครับ รู้สึกว่า gameplay Black Ops เจ็ด เนี่ย สนุกกว่าภาคที่แล้วอยู่พอสมควรนะครับ ประทับใจในเรื่องของ movement ภาคนี้ที่ถูกเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับ ในเรื่องของการ play เกม Call of Duty เนี่ยสนุกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี movement แบบนี้เข้ามาเนี่ยก็น่าจะได้เห็นแบบอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์ทำคลิปกระโดดวิ่งยิงตึงๆ แน่นอนนะครับตีลังกายิงแบบนี้นะครับ รู้สึกว่าการวิ่งหรือว่าความเร็วเนี่ย รู้สึกว่าจะถูกลดลงนะครับ แต่จะถูกเพิ่มเข้ามาด้วย wall jump นะครับ ก็ทำให้ทางผู้เล่นเก่าเนี่ยเข้าถึงได้ด้วย แล้วก็ผู้เล่นใหม่เนี่ยก็สนุกกับเกมนี้ไปได้ด้วยนั่นเองนะครับ คาดหวังที่จะเล่นโหมดเนื้อเรื่องใน Black Ops เจ็ด นั่นเองนะครับ ก็มี movement แบบนี้เข้ามาก็คาดหวังว่าธีมของเกมภาคนี้เนี่ยจะเป็นแบบล้ำๆเหมือนโลกอนาคตนิดนึงนะครับ ก็อยากให้มาเล่นกันเยอะๆนะครับ นานๆที Call of Duty จะมี movement แบบนี้เข้ามานะครับ ก็อยากให้มาลองเล่นกันใครที่ไม่ได้เล่นห่างหายจากเกมนี้ไปนานแล้วก็อยากให้กลับมาเปิดใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ สนุกแน่นอนนะครับ